สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวคือเก่าเด้อค่ะนะคะ สวัสดี FC ทั่วโลกน้ำ FC น้องหลาน้ำเด้อนะคะอ่ะมื้อนี้ก็มาพักผ่อนนะคะ พักผ่อน พักผ่อน พักผ่อนนะคะระยองคือเก่านั่นแหละนะคะฝนตกค่ะนะคะฝนตกก็นอนหลับไปตื่นหนึ่งแล้ว ฝนมันตกนะคะว่าพายุเขานะเห็นว่าเมืองไทยโตยี่สิบหกจังหวัดนะเพราะว่าโดนพายุกันทั้งนั้นเลยนะคะ ว่าพี่พลอยกับมาเที่ยวมาวานนี่ก็ยังไม่เห็นมีอย่างเนาะเมื่อนี้พายุเขาเฉยเลยนะคะ ฝนตกยังแห้งเลยนะคะ พี่พลอยเห็นแล้วโอ้ยนะคะเมื่อยเมื่อยอ่ะพวกเขาก็มานั่งคุยคือเก่านั่นแหละนะคะนั่งคุยคือเก่าอย่างก็แบบว่าก็บ่อยากเห็นมีอหย่างเกิดขึ้นดอกเนาะนะคะบางครั้งเห็นเรื่องอีหยังนะคะ เกี่ยวกับน้องหลาเนาะนะคะ แบบว่ามันแห้งแต่ก็บ่อยากให้มันมีอหย่างที่รุนแรงนะคะ FC กับเบาๆแดนะคะ FC ก็ได้เนาะ FC ก็เบาๆนะคะ FC ก็แบบว่า FC พวกเขาพลังบวกกับบ่มีหยังดอกนะคะ FC ให้พลังบวกก็ยังฮักน้องคือเก่านั่นแหละนะคะบ่มีหยังนะคะ แต่ว่าก็เป็นแบบว่าก็บ่ได้ว่าเนาะนะคะ บางช่องเขาก็บอกว่าโทษ FC นะคะจะว่าเพราะว่าค่ะ FC กลุ่มไหนเขาก็บ่ฮู้แต่ว่า FC น่ะอ่า จะเข้าไปช่องเม่นช่องเขาเยอะมากนะคะไปเม่นแบบว่าแบบว่า แบบว่าว่าให้นะเนาะนะคะ เอาเขาเว้าบ่ดีเนาะนะคะ อ่ากับว่าโตเจ้าของช่องเขาเว้าบ่ดีเนาะนะคะเว้าแตะกอนสมัยก่อนก็ด่าคำลาตลอดนะคะ ตอนนี้ก็ยังเว้าแขวะนะคะ เรื่อง FC นะคะเรื่องตอนนี้ก็มาเว้าเรื่อง FC เอออย่างกับ FC FC นะคะ คุณว่าคุณว่า FC บ่ดีนะคะ แบบว่าโอ้หลายๆอย่างนะข่อยไปฟังแล้วข่อยก็เวียนหัว อืม อย่าไปว่า อย่าไปว่าเขาโทษนะคะ เขาสิว่าก็เป็นเพราะอีหยังอ่ะก็เพราะว่า FC นี่แหละเพราะว่า FC นี่แหละ FC เขาถึงได้ไปลงเอานะ เขาได้ทัวร์ถึงได้ไปลงเอานะ อืม เราแค่เขาว่า FC ว่าให้แค่นี้เขาเหมือนกับเขาตักเขาเตือนนั่นแหละนะคะเครียดให้เขาเป็นวักเป็นเว้น สมัยก่อนเห็นดาอีไหลอีไหลอยู่นะคะดาคำหลาอีไหลอีไหลบ่ยานบ่ยาน FC พลังบวกเขาเขาเครื่องบ่ บ่ยาน FC พลังบวกเขาเครื่องเขาเครื่องทุกคนนั่นแหละ เขาโกรธทุกคนนั่นแหละ แต่ก่อนนี่เห็นดาอีไหลอีไหลอยู่นะอีไหลอีไหลอีคำลามันจังสั่นจังสี่เออว่าเขาสารพัด เอาเราบ่ย่าน FC คำลาบ่ย่าน FC คำลาเครียดได้บ่บ่ย่านน้องหลาเขาเครียดได้บ่ บ่ย่าน FC เขาเครียดได้บ่คอยถามเจ้าเท่านี้ล่ะ แล้วที่นี่ FC ฟังไหนคอยก็บ่ฮู้คือกันนะคะ ทัวร์ไปลงเอาบัดนี้นะคะ โอ้ยเครียดให้เขาเป็นวักเป็นเว้นโอ้ยนะคะเครียดให้เขาเป็นวักเป็นเว้นนะคะ เอาก็เป็นเพราะว่าอีหยัง ก็อยากรู้ว่าเป็นเพราะว่าอีหยังเขาถึงลง เพราะว่าเขาก็เบิ่งเจ้ามาโดดแล้ว เขาก็เบิ่งนะคะ ผู้ใดว่าข่อยก็บ่ฮู้เด้อเขาก็เบิ่งเขาก็สังเกตว่าโดดแล้ว เอ๊ะมันบ่อยๆบ่อยๆขึ้นมานี่ มันเว้าบ่อยๆบ่อยๆขึ้นมานี่เขาก็บ่แบบ เขาก็ทนบ่ไหวตัวเนาะเขาก็เอาทัวร์มาลงเอาตัวเนาะนะคะเขาลงนี่เขาลงแบบว่าสั่งสอนสั่งสั่งสอนว่าเอออย่าเว้าจังซั่นอย่าเว้าจังซี่หยังเขาก็เตือนอยู่ เวลาไลฟ์สดน่ะข้อยก็ไปเบิ่งคอมเมนต์เจ้าคือกันเด้อนะคะ เห็นแบบว่า อ่า เขาก็ไปว่าเสียหายนะเขาไปว่าเสียหายบ่เห็นมีไผเขาก็สิเข้าข้างเจ้าเลยบ่เห็นมีไผเขาก็สิเข้าข้างเจ้าเลย เขาก็ไปสอนเขาก็ไปบอก เออ แล้วนี่เว้าอยู่เป็นวรรคเป็นเวรเราเวลาด่าเขาน่ะด่าเขาแบบเสียหายด่าเขาอีคำหลาอีคำไหลมันไปบ่รอดดอกมันตกมาตายแล้วตอนนี้ อีคำหลาอีคำไหลอ่ะทุกมื้อนี่มันไปบ่รอดแล้วน่ะเออแต่เพลงมันดังจริงนะคนเขาคือบ่เอามาฮ้องว่าซั่นเด็ถ้าเป็นเพลงถ้ามันดังจริงถ้าว่ามันดังจริง เพลงมันบ่มีไผฮู้จักเพิ่นเอาไผมาฮ้องว่าซั่นเด็เอ้าฮู้จังใดเออ ลูกทุ่งมหานครเขาก็ติดชาติอยู่นั่นโอ้ย เออ เรื่องดีๆนะว่าเอามาเว้าเนาะนะคะ เอาที่ว่าเรื่องอีหยังบ่จักสิสร้างมาเองนะมาเว้าเป่าบ่เป่านะคะ พอ เอฟ ซี เขามั่นใจแล้ว เอฟ ซี เขาโกรธแล้วเขาก็โกรธแทนน้องเนาะบ่จักว่า เอฟ ซี กลุ่มกลุ่มไหนค่อยก็เฮาก็บ่ฮู้เด้อนะคะ แต่ เอฟ ซี น่ะเข้าใจดีอยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี อ่ะเขาเป็นคนดีนะคะ เขาก็เอาทัวร์ไปลงเอาแล้วอ่าแล้วที่นี่ก็โกรธให้เขาเป็นวรรคเป็นเวรที่นี่อาฆาตแค้นเขาอีหยังเขาสิฟ้องเขาแด่บ่ฟ้องเขาแด่นะคะนะแล้วเขาก็บอกได้เวลาคุณไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เขาก็เข้ามาในช่องคุณเขาก็บอกอยู่ได้ว่า เออ ความคิดจังไดจังไดเนี่ยเขาเขาก็สอนนั่นน่ะนะโอ้ก็บ่เตือเขาโกรธเขาเป็นวรรคเป็นเวรตอนนี้ยังโกรธเขาอยู่เลยนะบ่ค่อยเข้าใจคือกัน <coughs> ตอนนี้ก็ยังโกรธเขาเป็นวรรคเป็นเวรอยู่น่ะ คุณสิมาไขตอบไขข้อยก็บ่ฮู้นำนะคุณสิเว้าจังไดก็บ่มีไผเชื่อคุณนั่นล่ะนะคะ แม้กระทั่ง เอฟ ซี ก็ฮู้หมดแล้วก็จับจุดหมดแล้ว ไอไอ เอฟ ซี จับจุดหมดทุกอย่างแล้ว เอฟ ซี เขาบ่เว้าบ่ไว้บ่ไว้ใจคุณเว้าแล้ว เขาบ่ไว้ใจคุณเว้าแล้ว เอฟ ซี น่ะ เขาย่านคุณหมด เขาย่านคุณไปหมดน่ะย่านที่ว่าคำเว้าของคุณ เขาจับจุดคุณมาโดนแล้วนะคะ ไหนจะว่าคำลาตะกอนเนี่ยอีไหลอีไหลอีสารพัดอีไหลว่ามันอีไหลอีไหลมันไปบ่รอดหรอกมันตกมาตายทุกมื้อนี่มันบ่มีอ่ามันบ่มีแล้วมันเงียบถ้าดังจริงเพลงมันคือบ่เอามาเว้าสารพัดที่จะเว้านั่นน่ะ เอฟ ซี เขาก็จับมาแล้วหนึ่งอ่า บ่จักว่าไอ้ เอฟ ซี อ่าอ่าผู้ใดเนาะเฮาก็บ่ฮู้ดอกเนาะเพราะว่าคำเว้าของเจ้าน่ะ เขาบ่มักเขาก็เก็บไว้ในใจก่อนผลสุดท้ายก็เอามาลงเอามาทัวเอาแล้วที่นี่ โอ้ที่นี่โอ้ยโกรธเป็นฟักเป็นเวรนะคะ โอ้ยนะคะที่เป็นที่ตาย เราเวลาด่าเขาที่ด่าเอาด่าเอาเนี่ยบ่คิดดอกว่าเขาสิโกรธกันบ่ เอฟ ซี สิโกรธบ่ เอฟ ซี สิโกรธแทนบ่อ่าน้องหลาสิน้อยใจบ่อีหยังบ่ที่แต่ว่าน้องหลาก็บ่สนใจดอกน้องหลาก็บ่เบิ่งเขาบ่อยากเบิ่งเขาบ่เว้า เขาบ่เบิ่งเขาบ่อยากเบิ่งดอกไอ้ตุ้มแบบนี้ ไอ้ก็ที่ว่าคำเว้าแบบนี้นะเขาบ่สนใจดอกเขาก็บอกว่าสร้างเขาเขาสิว่าหยังก็สร้างเขาไปเขาสิเว้าคำนี้เลยน้องหลานะเขาอยากเว้าหยังให้เขาเว้าไปลาบ่สนใจดอกลาบ่ได้เบิ่งอ่าเขาก็เว้าเท่านั้นเนาะ เออบ่จักว่าจะอิจฉาริษยาอีหยังแม้กระทั่งน้องแม้กระทั่ง เอฟ ซี อิจฉาริษยาเขาเอ เอฟ ซี กลุ่มนี้ว่าแต่ไม่ใช่ว่ากลุ่มไหน เออเทียบไปว่าเขา เขายังเดี๋ยวเนี่ยแต่เขาก็สิเก็บไปอยู่ได้เนี่ยเขาก็จอบเจ้าอยู่ได้เนี่ยพอเห็นเจ้าไล่อยู่ทุกมือทุกมือนี่นะพอเห็นน่ะไล่อยู่ทุกมือทุกมือนี่คอยก็เห็นแบบว่า เอฟ ซี เขาก็สังเกตอยู่ได้ว่าเจ้าสิเว้าอีหยังไปอีก เขาก็เตรียมตอบโต้อยู่คือกันเด้นะคะ เตรียมตอบโต้อยู่คือกันเด้นะคะ ระวังให้ดีเถอะนะคะเว้าไปทั่วหยุดได้ก็หยุดจ้า เออเจ้าบ่เว้าอีหยังเจ้าบ่จงเกลียดจงชังอีหยังน้องนักหนาเออบ่หยุดบ่หย่อนตั้งแต่โดนมาแล้วก็จักว่าอีหยัง จนบ่มีใครก็เอาแล้วบ่มีใครก็เอาแล้วก็อยู่ผู้เดียวเพราะอยู่ผู้เดียวก็ไปบ่เป็นแล้วจักว่าจมมีหยังอยู่ เออหลายจังเลยว่าข่อยบ่เข้าใจเจ้าคือกันนะ เออ เอฟ ซี เขาเบิ่งอยู่ได้ตอนนี้เขาก็ยังเบิ่งอยู่เขาสังเกตอยู่เออมันจะไปอีกจังใดว่าซั่นน่ะ อ่าคลิปนี้เท่านี้ล่ะอีคันเว้าเมื่อย อุ้ย